องค์เชื่อวางใจในความรักเชื่อวางใจในฤทธาฮาเลลูยาโอ้โอ้ด้วยเพลงสรรเสริญจากใจของข้าขอทรงประทานกำลังแก่ข้าให้ข้าทุกวันข้าจะเทิดทูนด้วยคำสรรเสริญแด่พระองค์ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้พระเจ้าข้าเชื่อวางใจข้ารอคอยพระองค์ข้าเชื่อวางใจ ฮาเลลูยา
เราเป็นพระวาทะ และอยากจะหนุนใจเจ้าทั้งหลาย ที่จะวางใจในเรา และอยากหนุนใจเจ้าทั้งหลาย ที่จะสะสมพระวจนะของพระเจ้า ไว้ในจิตใจของเจ้า อยากหนุนใจ เจ้าทั้งหลายในวันนี้ ผ่านพระธรรมสดุดีบทที่ เจ็ดสิบสี่ ข้อที่สิบห้า ถึงข้อที่สิบเจ็ด พระองค์ทรงแยกเปิดน้ำพุในลำธาร พระองค์ทรงให้แม่น้ำ ที่ไหลอยู่เสมอแห้งไป วันเป็นของพระองค์ คืนเป็นของพระองค์ พระองค์ทรงสถาปนาดวงสว่างและดวงอาทิตย์ พระองค์ทรงจัดเก็บทั้งสิ้นของแผ่นดินโลก พระองค์ทรงสร้างฤดูร้อนและฤดูหนาว พระญาณของพระเจ้า ให้ถ้อยคำแก่เจ้าทั้งหลายไว้ เพื่อบอกว่าเราเป็นพระเจ้า เราเป็นพระวาทะ ที่อยู่ท่ามกลางเจ้าทั้งหลาย เราอยากได้หนุนใจผ่านถ้อยคำของพระองค์ไว้
สดุดีบทที่สามสิบสี่ มายังเราทั้งหลายในเช้านี้ ข้าพเจ้าจะถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ตลอดไป คำสรรเสริญพระองค์อยู่ที่ปากข้าพเจ้าเสมอ จิตใจข้าพเจ้าสรรเสริญพระยาเวห์ ให้ผู้ทุกข์ใจได้ฟังและยินดี จงถวายเกียรติแด่พระยาเวห์พร้อมกับข้าพเจ้า ให้เรายกย่องพระนามของพระองค์ด้วยกัน ข้าพเจ้าได้แสวงหาพระยาเวห์และพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้า และทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าให้พ้นจากความกลัวทั้งสิ้น คนทั้งหลายที่เพ่งดูพระองค์จะเบิกบาน และเขาจะไม่อดสู คนยากจนคนนี้ร้องทูลและพระยาเวห์ทรงฟัง และทรงช่วยเขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้น ทูตของพระยาเวห์ ได้ ค่ายล้อมบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์และทรงช่วยกู้พวกเขา เชิญจิมดูและจะเห็นว่าพระยาเวห์ประเสริฐ คนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ก็เป็นสุข บรรดาวิสุทธิชนของพระองค์จงยำเกรงพระยาเวห์เพราะผู้ที่ยำเกรงพระองค์ไม่ขาดแคลน เหล่าหนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหยแต่ผู้ที่ผู้ที่แสวงหาพระยาเวห์จะไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลย